เพชรบูรณ์บ้านฉัน ศูนย์รวมแห่งความสุขสันต์ มาเถอะมาเที่ยวกัน สนุกสุขสันต์เที่ยวเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ มาเที่ยวเพชรบูรณ์ทั้งทีนะครับ ต้องเข้าไปถึงแก่นแท้ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ ยังมีการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถพัฒนาให้เป็นที่น่าสนใจ และยังทำให้เพชรบูรณ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี นั่นคือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์โดยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่รวบรวมจัดแสดงถ่ายทอดเรื่องราวทางศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเพชรบูรณ์ โดยมีประติมากรรมมะขามหวานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดสัญลักษณ์ เพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน เป็นจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว เรามาเพชรบูรณ์ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยครับ พุทธอุทยานเพชรบุระ พุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มีพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ สร้างจำลองมาจากพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์ ที่วัดไตรภูมิ เป็นวัดกลางเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา อยู่ริมแม่น้ำป่าสัก มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี เป็นมหาพุทธานุสรณ์ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนเพชรบูรณ์ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย เป็นหอโบราณคดีที่จัดแสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากนั้นยังเป็นที่ตั้งของศูนย์บริการการท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์อีกด้วยนะครับ หากใครที่แวะมาสามารถสอบถามรายละเอียดสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้อีกนะครับ วัดมหาธาตุพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดคู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย ด้านหลังโบสถ์มีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ พบจารึกลานทองในท้องหมูสำริด จารึกว่าพระเจ้าเพชรบุระเป็นผู้สร้างเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก วัดธรรมยานเป็นวัดแห่งใหม่ที่ตั้งขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีประติมากรรมพญานาค โดยพญานาคทั้งสองหันหน้าเข้าหากันและพ่นน้ำ นักท่องเที่ยวเดินผ่านเข้าไปที่พระอุโบสถ จะได้รับละอองน้ำที่ชุ่มฉ่ำเย็นเหมือนเป็นน้ำมนต์ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ครับ พิพิธภัณฑ์หล่มสัก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญา และศาสนาของชาวหล่มสักตั้งแต่อดีต อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โบราณสถานที่สำคัญและเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปของเพชรบูรณ์ หรือชื่อเดิมคือเมืองอภัยสารี สร้างขึ้นในยุคขอมเรืองอำนาจ และมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี นับเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ปรากฏร่องรอยหลักฐาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย ของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวารวดีและเขมร รวมระยะเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงกว่า แปดร้อย ปีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมต้องทำแบบยั่งยืน โดยมีเรานักท่องเที่ยวเป็นฝ่ายมาเรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของชุมชนนั้นๆ นักท่องเที่ยวจะได้จดจำความเป็นตัวตนของวิถีชีวิต และสามารถบอกต่อเรื่องราวให้กับผู้ที่สนใจ และอยากมาร่วมศึกษาถึงวัฒนธรรมของชุมชนและสถานที่แห่งนั้น รวมถึงสามารถกลับมาท่องเที่ยวได้อีกครั้ง นี่แหละครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
เพชรบูรณ์บ้านฉัน ศูนย์รวมแห่งความสุขสันต์มาเถอะมาเที่ยวกัน สนุกสุขสันต์เที่ยวเพชรบูรณ์